ลิเกที่สกปรกที่สุด
มาแล้วนะ
น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
กาวไฟดำดอง เอ้ยอยู่ในป่าใครก็รู้กาวไฟดำดอง เอ้ยอยู่ในป่าจะตามหาเนื้อคู่ไอ้ยะไอ้ยะเออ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 เอ้ยเสร็จก็โล่งใจอะจะออกตามหา เออเอ้ยข้าต้องการ จะออกตามหา เออเอ้ยข้าต้องการ คู่นั้นอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยเออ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 เอ้ย ยังไม่เจอจ้ะ มาแล้ว สักครู่นะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ มอบไปกับน้องนุ่นเราครับคืนนี้รับบทเป็นดำดงด้านนู้นเลยครับ
หนูชื่ออะไรใครก็รู้
เอาถ่ายรูปหน่อยครับหนูนั่งลง
หนูออกมาตามหาเนื้อคู่ ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่รู้ก็คงไม่ขอหรอก <laughs> เดี๋ยวหนูไปตามหาเนื้อคู่หนูไปตามหาผู้ชายก่อนรอตรงนี้นะทุกคน อย่าเพิ่งนอนนะจ๊ะ
ส่วนอีกด้านครับตอนนี้ก็กำลังเดินทาง จะไปหาพานทอง
พานทองจ๋า เธออยู่ไหนจ้าพานทอง มาหาฉันได้ไหมพานทอง
ระหว่างทางครับ จางแอนกี้ ก็มาพบกับนางดำดง
พานทองจ๋า พานทอง
เอ้ย
อุ้ย จักอะไรเว้ย สักครู่นะจ๊ะ แป๊บหนึ่งปิดเลยเนี่ย
อีนี่เขาแต่งตัวหลุดมาจากศาลไหนเนี่ย จะบ้าตายแม่
เหรอ
กลาง
ใครมีแม็กช่วยแม็กให้หน่อยเห็นหน้าเวที
จริงๆมึงไม่ต้องแม็กก็ได้มั้ง
เนี่ย
เดี๋ยวมึงก็ต้องแกะใช้อยู่ดี
กูไม่ประดับบารมีกูเดี๋ยววันนี้กูได้แบงค์พันเดี๋ยวกูแอคด้วย
ได้ไหมหน้าเวทีขอบคุณนะครับเอาได้ด้วยเห็นไหม ขอบคุณนะครับ
เป็นไรกัน แม่ก็เดิม ฟังออกกูแล้วแล้วก็นี่นะ
ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณจ้า เอ้ย
นู่นนู่นนู่น
ขอเวลาแล้วเรามาสัก2 ชั่วโมงนะคะวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
คนแถวนี้เขาแปลกเนอะ ชอบของแปลกๆของสวยๆไม่ชอบ เออ นี่แม่พูดกันแต่เรานะ จริงๆแล้วหนูอะไม่อยากเป็นแบบนี้หรอกหนูก็เคยรักผู้หญิงก่อนแต่ว่าผู้หญิงนั้นมันทิ้งหนูไปหนูเลยจำใจที่ต้องมาเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วผู้ชายไม่ต้องคู่กับผู้หญิงใช่ไหมแม่เดี๋ยวหนูเนี่ยจะลองกลับใจมาเป็นผู้ชายดูจะดูซิว่า จะจีบอีกคนนี้ได้หรือเปล่า ดูแมนขึ้นมาหน่อย
ว่าไงคะ
ขอบคุณมากค่ะพ่อขา พ่อให้หนูมา1,000นะพ่อนะ ขอให้พ่อเนี่ยกลับ ไปถูกหวยรัฐบาลงวดนี้รางวัลที่หนึ่งเลย
อุ้ย
ใครที่ไม่ได้ให้ก็เฉียวไปเฉียวมางั้นแหละ เอาถึงไหนแล้วเนี่ยลืม
จ้ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ย
ไอ้บ้าไอ้ตื่นเต้นวะ
ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมาเดินกลางป่ากลางเขาคนเดียวเนี่ย
โอ๊ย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 
คุณ
ไม่กลัว ไม่กลัวน้องแถวนี้อ่ะถิ่นฉัน ถิ่นฉันแล้วกลัวอะไรอ่ะ ฉันเดินเป็นประจำ
ถิ่น ถิ่นเธอเหรอ
ถิ่นฉัน
เมื่อหัวค่ำมึงยังเลยไปนู่นเลย
บอกว่าอีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายว่า
แล้วเป็นไง
กูเลี้ยวออกมาเลย
เจอลงลิเก
สุดบ้านเขาหนุน มาถามกูนางมาทำอะไรวะ
แต่ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ย มีครอบครัวมีแฟนยังครับ
โอ๊ย พี่อ่ะถามบ้าบอไหมเนี่ย หนูอ่ะเห็นสาวๆสวยๆแบบนี้นะหนูยังโสดบริษัทอยู่
สุดครับคุณ
บริสุทธิ์มาก
แต่ว่าก็คุยกันมาสักพักแล้วคุณผู้หญิงเนี่ยชื่ออะไรครับ
หนูชื่อ นางสาวดำดงค่ะ
อีเวนแต่จริตจังหน้าตบซะ ผู้ชาย คุณสุภาพสตรีครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะมองหน้าคุณเหลือเกินหันมามองหน้ากันได้ไหมครับ
เอาเอา
ผมอยากจะเห็นหน้าคุณเหลือเกิน
เอา
ผมเดินมา กลางป่ากลางเขาแล้วมาเจอคุณคนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าถูกชะตาคุณเหลือเกิน
เอา เอาเอา เอา เข้ามาต่อยนางดากี้นี่
ไปโดนอะไรไม่คันจังเลย
โอ๊ยใช่ไหมจ๊ะ ว้าย ขอบคุณค่ะ ป้าบอกว่าอยากดูพอดี แล้วแต่คนสวยป่ะไม่อยากดูหนูเนาะ
เออคุณครับหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับคุณ
ได้ค่ะเฮ้ยพี่
โอ้คันนู่นเลยมา
เดี๋ยวก่อนพี่จับก่อนจับมือ
มือผมอยู่นี่ครับ โอ้ยคัน
พี่
ครับ
พี่เป็นไร
คันครับ
พี่ใครเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยตายแล้ว หนูพลาดแล้วคนเนี้ยไม่ใช่เนื้อคู่หนูเพราะว่ามันต่อยนางแล้วมันคัน
ใครเขาต่อยมึงกูจับ
ต่อยนาง
อ๋อ
มันแตะนางเนี่ย อ่ะ จะหันแล้วเด้อ
คุยยาก หันหน้ามาครับคุณ
นับนะคะคุณพี่คะ
หันไปเลยครับ
พอหันไปอ่ะพี่แบบว่าจับแก้มหนูเลยนะ
ได้เลยผมขอหอมเลยดีกว่า
อุ้ยเฮ้ย หนึ่ง สอง
ท่าเยอะซะด้วย
ตูลิงตุงลิงลิงตูลิงตุงลิงลิงตูลิงตุงลิงตูลูลิงตุงลิงตูลิงตุงลิงลิงตูลิงตุงลิงตูลิงตุงลิงตูลูลิงตุงลิง
อยู่ไม่ได้แล้วครับเฮ้ย
เดี๋ยว
เอาเฮ้ย หรือว่าจะเป็นเนื้อคู่ไอ้คนนี้ โอ้โห เอาแล้วครับ ไอ้ที่พยายามวิ่งหนีครับท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้โห อยู่ไม่ได้ ดำดงพยายามตามมาแล้วเฮ้ย
มึงมาจากศาสตร์เดียวกันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห คุณ
ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า ในการเดินไปเข้าห้องน้ำของข้าครั้งนี้
ทำไมจ๊ะ
จะทำให้ข้าต้องเสียรองเท้าแตะไป
อะไรไปถอดไว้ยังไงล่ะ
ก็เจ้าภาพเขาให้สลับรองเท้าใส่เข้า
อ๋อ
แต่เมื่อกี้เดินไปอีกรอบหน่อยสบายใจ
ทำไมอ่ะ
ได้ Converse กลับมาคู่
ของพ่อเขาเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อก็ซื้อใหม่
เดี๋ยวเป็นใครเนี่ย
ข้าพเจ้าก็ไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
ข้าเอาสีขาวไปจอดข้าได้รองเท้าสีน้ำเงินกลับมาได้ยังไง
เอาพี่คืนเขาด้วย
ใครเอารองเท้าแตะกูไปล่ะ
เบล
มึงไปเอามาคืนกูก่อน
ไปรับรางวัลก่อน
รับรางวัล
โอ้
ขอบคุณนะครับคุณพี่
นี่พระเอกที่ไหนเนี่ยใส่ทองเส้นขนาดนี้เนี่ย
ขอบคุณคุณพี่นะครับที่มาจากจังหวัดสุรินทร์มากครับ
เสียงเป็นอะไรเนี่ย
พี่ตามที่จะได้ขอโทษนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณพี่ลำดวนนะครับมีความสุขมาก
ให้พรเขาหน่อย
ขอให้เรามีความสุขมากที่ความสุขเกิดขึ้น นะครับ ให้มีความสุขครับ
เขาคงรำคาญมือนะกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
สวัสดีคุณพ่อนะครับจากนั้นเจ้าบ้านเดินขอให้มีความสุขมากครับพ่อครับ
เดี๋ยวแกเป็นใครเนี่ย
สอนรามไง ข้าพเจ้าสอนราม
ใช่เหรอ
ข้าพเจ้าเอง
แก
มีเรื่องอะไรหรือ
อีผู้หญิงคนนี้มาตามฉันมา
ไม่นางคนนี้นะหรือ แต่ข้าพเจ้าจะเป็นคนพิจารณาเอง เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้า
ผีคน
ไปตามเอารองเท้ากลับมาให้กูด้วย แม่นาง เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า ในการเดินป่าแห่งนี้
เฉลิมชัย
จะมาเจอช้างเผือกงาเนียม ที่สวย เหมาะสมเสียยิ่งนัก ถ้ามีเป็นการรังเกียจ ช่วยร้องเพลงคู่กับข้าสักหนึ่งเพลงเถิด
ว้า ยได้ค่ะ
จันทราลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญ มองเห็นยันตัว ข้างจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน
ลาลา ลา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  ลา ลา ลาลาลา
ชวนน้องชมจันทร์ จันจ้าขอข้าวขอแกง
โฮโฮ อา
โอ้ โอ้ โอ้
โอ๊ย มาเนี่ย เฮ้ยกุ๊ก เฮ้ยกุ๊ก เฮ้ยกุ๊ก
กุ๊ก กุ๊กเฮียดิกุ๊ก มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
เบไม่เจ็บ
แม่นาง
พี่ออกแรงมาก หนูโกรธและหนูงอนมากด้วย
ข้ารักเจ้า ข้ารักเจ้า
หนูงอนมาก
ข้ารักเจ้า
คือไม่ต้องพูด
ทำไมเป็นการรังเกียจ ขอสัมผัสหัตถ์ของนางได้ไหม
ถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปคู่
ไหน
นี่
ทำไมตอนกูแต่งดีๆเขาไม่ถ่ายวะ กูจับไถนานะ ไม่เกี่ยวครับ แล้วก็เจ้าภาพ มึงเชื่อไหมถ้าปีหน้าต้องมีรูปเราแปะอยู่หน้าห้องน้ำ กรุณาถอดรองเท้าด้วย
ใช่
เขาจะเอาไปแปะกันแล้วเขียนว่ากรุณาถอดรองเท้าด้วย
ใช่
แต่ปีหน้ากูจะลัน กูจะใส่ของกูเข้าไป เพราะปีนี้ของกูหายไปแล้วคู่นึง ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยกูก็ได้คู่ละ20กลับบ้าน
กูก็หาย
ถ้าเจอแล้วฝากเก็บไว้ให้ลูกด้วยนะครับ หันหน้ามาคุยกับเราเถอะแม่นาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ พี่โอ้ย
นี่มันกินส้มตำนี่วะ กูรู้เลยอีงามใส่ขโมยของกูไป
พี่น่ะ พี่น่ะ
จ๋า
พี่น่ะชอบทำแบบนี้น่ะ
โอ้ย
พี่น่ะ จับมือ <laughs>
กูไปโดนอะไรเนี่ย
ไปเมื่อวาน
ขอบคุณพี่นะครับขอบคุณ ขอบคุณครับ อ้าวรองเท้าหายเหมือนกันเหรอ ก็ไม่เห็นใส่มา ขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่วันนะครับขอบคุณครับพี่นะครับสุขภาพ
พี่
นะ
ไม่เห็นหนูเหรอ หนูเป็นคนนะหนูไม่ใช่วิญญาณอะ
เดี๋ยวเขาลุกมาเขาลุกมา
ไปแม็กอยู่หนูรู้ล่ะ
เออเดี๋ยวเขาไปหาเศษแป๊บ มาหันมาคุยกับพี่เถอะ โอ้ย
ทุเรศมากชอบเป็ดจู่โจมทุเรศมาก โอ๊ยพี่เป็นไรเนี่ย
พี่คัน
โอ๊ยคันอีกแล้ว
เขาไม่รู้เลยว่าพญาหมามุยจะมาโดนข้าได้
ไอคนนี้มันคันอีกแล้วอ่ะแสดงว่ามันไม่ใช่สารมีหนูละ หนูจะแกล้งมัน พี่อยากเห็นหน้าหนูไหม
อยากเห็นหน้าเจ้าเหลือเกิน
ถ้าหันไปอย่าหอมหนูเลยนะแรง
หันมาเดี๋ยวพี่จูบปากเลย
หนักขนตามากเลยเลย
อืม
อีอี อีอี อีนะอีนิอี อีอีนะอีนิอี อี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  อีอีอี อีอีละอีอี อีอีละอีอี ไอ้นี่
แม่
ไอ้ พี่
ไปเร็วไปแฉะ หาให้เจอให้ได้ เฮ้ย
แล้ว
ใครเนี่ย
<laughs>
ใครเนี่ย
สอนราม
สอนรามทำไมสภาพแบบนี้เนี่ย
นี่สอนรามหรือสลัมเนี่ย
สอนราม
สอนรามแน่นะ
แต่งตัวอะไรเนี่ยฮะ
เดินป่านี่แหละจะไปหาพานทอง
เขาบอกแล้วว่าให้ไปฉี่ในห้องน้ำนี่ไปฉี่มั่วเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ฉี่ในห้องน้ำ
แต่งตัวเพี้ยนไปใหญ่แล้วเนี่ย
บ้าเลยมึง
เขาคิดว่าเจ้าที่ลงโทษกูอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยผมเป็นอย่างนี้
เอารางวัลหน้าเวทีครับรางวัล
เขาเป็นมานานแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณที่สวย ที่มีรางวัลให้กับสวย
มึงคายลิ้นออกมาสิ
คุณนานา
อวยพรให้พี่เขา
มึงอวยพรให้เขา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กับเป็นเต่ารับรางวัล
เอ่อ
ขอบคุณที่คุณที่ส่งขอบคุณครับ
ครับ มึงอวยพรจบแล้วเลย
ขอบคุณมีความสุขมากที่ ผู้หญิงคนนี้เป็นสาว
หึ
เนี่ย
อะไรนะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ตามมา
ไม่รู้เรื่องเลย
ผู้หญิงคนนี้ตามมา
เอาตามมาแล้ว
ไล่ปั้มมาด้วย
แล้วจะวิ่งหนีเขามาทำไมเขาเป็นผู้หญิงไม่ให้ผู้หญิง
หนีดิไม่เอาหรอกไม่อยากคุยด้วย
อะไร ก็คุยให้รู้เรื่องไปจะได้ไม่ต้องมาวิ่งไล่กันแบบนี้ขอโทษนะครับ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
เสียงหลบ
คือต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่าคุณสอนรามเสียมารยาทนะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ คือแบบว่าเมื่อกี้อ่ะคือแบบว่าคือเขาหยอกกันนิดนึง
มึงเห็นใช่ไหม
อะไร
หยอก
ผวาอะไร
หายใจผิดจังหวะ
ถ้าหากว่ามีธุระก็ รบกวน คุณผู้หญิงนะครับหันหน้ามาคุยกันดีๆได้หรือเปล่าครับ
เห็นไหม เห็นไหมกี้เนี่ย กี้เนี่ยเขามาต่อยนางแก เขามาต่อยตรงนี้ไหมล่ะแต่ว่าคุณนี่นะเสียงโหลมากเลยนางไม่อยากพาเรานางอยากได้ผัวหรอก นางจะแอบดูเขาก่อนว่าคนนี้นะคันไหม ให้ทุกคนเงียบเด้ออย่าเสียงดัง
เขา นี่มึงพูดอยู่คนเดียวเหรอ
ปื๊บปื๊บปื๊บ ดีตูตายนี่
ระวังผีเข้า
เออ ใครแย่งส้มตำ
เฮ้ย มึงดมอะไร
ที่บ้านไม่เคยมีกินนี่ เอากลับบ้านเอากลับบ้าน ยักได้ยักได้ โอ้ยคิดได้หลาย
เดี๋ยว ทะลึ่ง
ไม่หันมาสักที
ตืบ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 ว้าย
ตด
โอ๊ย แกนี่นางแอบดูเขา นางหลวกเขาไปในนี่แม่พอนางโผล่หน้าไปปื๊บแบบเขาเห็นหน้านางเขาแหลบลิ้นหลอกนางตาเลย
ไปแลบลิ้น
เกี้ยเนี่ย
ไปแลบลิ้นหลอกเขาเหรอไปยอกหลอกเขาปะ
เฮ้ย
หลอกอะไร
ไปแลบลิ้นหลอกเขาปะ
แลบลิ้นอะไรยืนอยู่เฉยๆเนี่ยก็รอเขาหันหน้ามาคุย
แล้วใครเป็นคนแลบลิ้น
ใครเป็นคน
เก็บเข้าไปไก่หมดแล้ว
แลบลิ้น
แลบลิ้น
ก็เห็นนางหยิบกล้องมาจะเซลฟี่
กล้องที่ไหนไม่ใช่กล้อง
ไม่รู้
กล้องหาอะไร
สำเนียงเหมือนพ่อไพวันเลยอะ
ไปวันลูก
ไม่เหมือนคนโคราช
ไปวันลูกเห็ด
เออ
คุณครับ
ค่ะ
ตกลงว่ามีธุระหรือเปล่าครับ
อ๋อมีนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวจะคุยด้วยนิดหน่อยเดี๋ยวจะหันหน้าไปแล้ว
เป็นอะไร
ใจเย็นนะแต่ว่าถ้าเราหันหน้าไปแล้วว่าตัวเองต้องสัญญากับเรานะว่าตัวเองจะไม่วิ่งหนีเราอะ
แล้วจะวิ่งหนีทำไมล่ะครับ
โอ้ยเราสวยมาก เออ
ก็ได้ครับไม่หนีหรอกครับ
อีลกหมา
หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ถือ
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยจะมาวิ่งอะไร
ทรีแต่งงานกันเลย
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ช่วยด้วย
หล่อมาก หล่อมากเธอ หล่อมาก
อ้า วเฮ้
อีทุเรศ อีอัปลักษณ์
ช่วยด้วย
หน้าไม่เหมือนมนุษย์เลยมึงอ่ะ
เฮ้ย ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย คุณสลาม
เยอะเราตัวเอง
อย่าเข้ามา
ไป
อย่า เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
มา
ช่วยด้วย
อย่ามา
อะไร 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 อะไร
อุ้ยอุ้ยมา
อะไร
มา ย่อย่
เอ๊ะเอ๊ะ
ย่
เข้ามา เข้ามาดิ
ย่
เข้ามาดิเข้ามา
ไม่เข้าก็ได้
นี่ ตกลงใครกลัวใคร อย่าเข้ามานะ
เธอ
ตัวอะไรเนี่ย นี่ขึ้นมาจากบ่อนี้หรือเปล่าเนี่ย
บ่อไหน
ข้างหลังเวทีเนี่ย
ไม่รู้ไม่เห็น เราเป็นเนื้อคู่กันนะ
ใครเป็นเนื้อคู่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ไม่เป็นเนื้อคู่ใครทั้งนั้นแหละ
เธอจะหนีเราทำไมจับมือหน่อย
ไม่จับ ไหนละมือ
นี่
มือ
มือ ทำไมอยากเห็นว่าเป็นเท้าหน้าไง
พูดเพราะด้วยเท้าหน้า
เล่นลิเกระวังนี่ ระวังคำพูด นี่เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วว่าบอกว่าเป็นเนื้อคู่ใครจะไปเชื่อ
เป็นใครเนี่ย
เป็นคนรักของเธอ
คนรักอะไรมึงรักเพื่อนกูไป แล้วเพื่อนกูอยู่ไหน
มันจะ
เอาเพื่อนกูมา
ไม่รู้
หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
แชะ
คุณสอนราม
แชะเปียก
อ้าว
แชะ เปียก
ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้เปียกมึงอะไรมึงถอดเสื้อทำไมเนี่ย
ไม่เรียบร้อยเลย นี่ กลัวอะไรกันเนี่ย
เป็นไร
เขาพริกหนู
อ๋อส้มตำยังไม่หมดอีกเหรอ
ส้มตำพริก
เธอ เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เป็นคนรักของเธอ
ไม่ใช่
ใช่
เดี๋ยวประตู
เดี๋ยวมาพูดมั่วเลย
เราพูดความจริงทุกอย่าง ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปทั้งนั้นน่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
รูปร่างเหมือนไก่ทอดแป้งไม่จับอ่ะ
นี่ปากดีเนาะ
รูปร่างเหมือนไก่ทอดแป้งไม่จับ
เออ
กูนี่สมบูรณ์แบบ แป้งกรอบ
อันนั้นก็ถอดซะนานไป
เธอรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ก็จะเล่าให้ฟังอยู่เนี่ย
ไม่ฟัง
ฟัง
ไม่ฟัง
ต้องพูด
เถียงหัวหน้าซะด้วย
เธอเป็นเนื้อคู่ของเรา
รูปร่างเหมือนคนเฝ้ารองเท้าหน้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
เพราะว่าเมื่อครั้ง เดี๋ยวเวียง
ไหนลองเล่ามาที่เรื่องเป็นไง
เราอยู่ที่ใต้บาดาลมาก่อน
ตุ้งนิ่ง
จริงๆเรา สวยมาก
อ๋อ
เธอรู้ไหม
ต้องกระโดดเท้า
ท่านพญานคราชน่ะ ให้เราดำดงออกมาตามหาเนื้อคู่ หากแม้มีชายคนใด แต่เนื้อต้องตัวของเราดำดงแล้ว ชายผู้นั้น ไม่คัน ไม่คันน่ะไม่คัน
อืม
ชายผู้นั้นก็คือเนื้อคู่ของเราไง แล้ววันนี้ล่ะ เราเจอ ความจริงของชีวิตของเราละ ว่าเธอ
โถเล่นอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เออมันระวังนะสิมันของมันพังหมด
อ้าวไม่ห่วงคนเหรอ
นี่หัวนี่หัว
เล่นมาหลายงานแล้วทนได้ไม่เป็นไรหรอก
ช่างไม่เจ็บ ไม่เจ็บทำไมล่ะเด็ก
ไม่เจ็บวันหลังต้องเน้นๆหน่อย
ขอโทษ
เออเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ว่า
นี่ เธอเป็นใครฉันไม่สนใจหรอกเธอจะเป็นใครมาจากไหนฉันถามเธอเลยเธอรู้จักเขา300 ยอดหรือเปล่า
รู้จัก
รู้จักเหรอ
รู้จักดี
แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่ามันไปทางไหน
รู้
จากตรงเนี้ย
จากตรงเนี้ย
เนี่ยออกไปเนี่ยจะออก
ไม่ต้องเปิด GPS เดินฟังดีๆทางน่ะถามนี่ถามคนพื้นที่นี่เฮอ จะไปถามคนอื่นอาย นี่ยังออกไปเด้อ
ออกไปทางไหน
เอาไปเลย
ออก เฮ้ยขอมาทางไหนวะกูรักเลย
อันไหนบอกคนพื้นที่
เดี๋ยว
แยกก็เข้าแยกซีคิว
นี่มันทางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออนี่
ซีคิว ตรง
ไปเขา300ยอดเนี่ยจากตรงเนี้ย
นี่ออกนี่ถอยรถปื้อไปนี่เด้อ ตรงไป
มึงอาจจะก็ถอยรถเลยเหรอวะ
เนี่ยตรงไปเลยตรงไปพี่เนี่ยมันเจอแยกแล้วทีเนี่ย
เจอแยกเลย
เจอแยกทางคูค้าคูค้าน่ะ
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายเลย
เลี้ยวซ้าย
ผ่านป่าไม้เลยป่าอ้อยป่าข้าวโพด
อันนี้แวะเก็บกินมั่งได้ไหม
ยังไม่ได้นามัน
เขาเก็บไปแล้วเก็บไปหมดแล้ว
ไม่ใช่หน้ามัน
เลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้ายไป
เลี้ยวไปตรงตรงไปเลยเขาดิตร
เออ
งไปเรื่อยเลย
กี่กิโล
ก็ประมาณ200 เมตรได้ปะ
นะแล้วพูดเหมือนไก่
พูดเหมือนไก่
ใครวะ
ทีนี้
ฮะ
เจอแยกอีกแยกหนึ่ง
เขา300ยอดจะถึงหรือยังเนี่ย
แยกขวา
อ่ะขวาไป
แยกขวาที่นี่
ซ้าย
อ่ะซ้ายไปแล้วแล้วก็นี่ขวา
ขวา
ขวาไปปุ๊บเจอยูเทิร์น
เออ
เจอยูเทิร์น
อยู่เธอ
เองยูเทิร์นกลับ
ยูเทิร์นกลับ
ที่นี่จะเห็นมอ
มอ
น่ะมอ
มหาลัยนะ
ไม่ใช่ มอน่ะปื๊ดขึ้นลงปื๊ดขึ้นลงปื๊ดขึ้นสามอัน
เออ
อ๋อ
คอสะพาน
คอ
ไอ้โง่
ไม่ใช่คนโคราช
ที่นี่ป๊อด ที่สังเกตดีๆ ไปเจอวงเวียน
วงเวียน
วงเวียนพระรามห้า
วงเวียน เออจะไปอะไรนี่วงเวียนสีคิ้ว วงเวียนเปิ๊บวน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 เปิ๊บเองกลับมาที่เก่า
อ๋อ
แล้วบอกกูไปทางตั้งนานแล้วเขา
กลับมาข้างหน้านี่ กลับมาข้างหน้านี่ที่เก่าข้างหน้านี่ แล้วก็จะมีอีกต้นตะคบเนี่ยอยู่ข้างหน้าปากซอยเลี้ยวไปเลย
อ๋อ
เจอเขา300ยอด
เซเว่น
จะ
เจอเซเว่นก่อน
เข้าไปทำไม
จะมาทำไมเล่า
ไปซื้อใส่กรอก
อืม
จะไปฆ่าเขาเลี้ยงแล้ว
ไปเขา 300 ยอด
นี่แค่ไก่กับส้มตำยังไม่อิ่มเลย
เลยเซเว่นไปคดีถึงเลยเขา
เขา300 ยอด
สามมุก
อ่ะ
ไปหาลิง
ชลบุรีอีก
ยอกยอก
อ่ะถ้าหากว่าเธอรู้จักเธอทำงานให้ฉันให้ได้หาพานทองที่เขา300ยอดมาให้ได้ภายใน3 วันถ้าทำได้ฉันสอนสิงห์ยอมแต่งงานด้วยเลย
ว้ายพูดแล้วนะ
ไป
วันเดียวพอเราอยู่ด้วย
เดินไปเร็วๆเข้าไปพระเจ้าค่ะเข้าเมือง
หลอกใช้ซะ
เดี๋ยว มานี่ก่อนมานี่ เธอ เพียงแค่วาจาของเธอนั้นน่ะ เราดำดง เชื่อถือ ไม่ได้ ดอก
อีนี่เขาดูดม้ากี่ล็อตเนี่ย
แค่เมตรพอแล้ว
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
เขียนสัญญา
เขียนสัญญาด้วยนะ
เฮ้ยมึงไม่เข้าไปจัดข้างในแล้ว
นี่จะหลอกใช้ซะหน่อยแล้วต้องเขียนสัญญาได้ทำยังไง
ไปเขียนกันไป
เขียนไหม
ฮะ
ดูท่าแล้วไม่ทำเนี่ยไม่ไปซะด้วย
เขียนสัญญา
อ่าไปไปใครจะเขียน
เดี๋ยวสักไว้เลย
เขียนให้ดีๆด้วย
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ใช้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดถ้าหาไม่ได้เราสอนสิงห์จะยอมไปคู่แต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์
เขียนทันไหม
เสร็จแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้คำหนึ่งเลยเนี่ย
อ้าว ทำไมช้าจังเลย
แปลว่าเสร็จ
อ๋อ
ลองอ่านสิพอใจหรือยังล่ะ
94โต๊ะติง
เฮ้ย ไอ้หวย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ประทับตา
รีบไป
รีบไป